สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพพบกับเรา ช่องพลายทรัพย์มงคลสีโดโดโด โอ้วันนี้นะครับ ก็เช่นเคยครับหลังจากที่ เสร็จภารกิจยามเช้าก็พาน้องช้าง เดินทาง ไปสู่ที่พักผ่อน ไปลูกไป ไปที่พักผ่อนนะครับ ยาม เช้ายามเที่ยงนะครับเล่นน้ำคลายร้อนส่วนผักบุ้งโดโดไปก่อนแล้ว ทรัพย์มงคลไม่ทันเขา เพราะว่า หัวสเกิลขาดนะครับต้องใช้เลื่อยตัดออกนะครับเลยช้า ไปลูกไป เร็ว เดินไม่ทันเพื่อนเขาแล้วนะครับ ก็หนทางนะครับจากบ้านสู่ที่พักผ่อนของน้องๆก็อยู่ประมาณ เกือบ2 กิโลครับก็ข้ามน้ำไปอีกสองคลองนะครับเป็นคลองอีก2คลองนะครับก็จะถึงที่ปลูกนะครับเพราะว่าเขตนี้ช้างเยอะนะครับเราต้องหลบไปข้างในนะครับเพื่อ เวลาคนมาหาของป่าหรือว่ามา มันจะได้ปลอดภัยนะครับ มาแล้วมา เดินนะครับ เดินมา มา ซ้ายมา ซ้ายมาลูกมา ซ้ายมา เร็วเร็ว ใช้เวลา นะครับสำหรับขอบคุณนะครับ FC ทุกท่านนะครับที่ เข้ามาป้อนอาหารน้องช้างนะครับเมื่อวานนะครับก็ได้ไป ทั้งหมด 3,000 คะแนนนะครับขอบคุณมากนะครับตอนนี้ยอดสะสมเราอยู่ที่ 4,500 คะแนนเฮ้ย 4,500 คะแนนแล้วนะครับ ครับ ก็ 7,000 เหลืออีกประมาณ 7,500 คะแนนนะครับ ก็จะได้สับปะรด1 คันแล้วนะครับก็สู้ๆกันต่อไปนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับเวลา 18:30 น.นะครับเจอกันนะครับที่บ้านพลายทรัพย์มงคลนะครับสีดอโดโดนะครับไลฟ์สดขายอาหารออนไลน์เช่นเคยนะครับ นี่ครับ รู้หน้าที่รู้งานครับจะเดินไปก่อนเลย ไปลูกไป เดินเร็วๆนะครับเดี๋ยวจะไม่ทันเพื่อนเขานะครับ ไปช้าเพื่อนเขาผูกตรงที่สวยๆกว่าเราไม่ได้ผูก <laughs> ก็ พ่อใหญ่แก้วกับคุณพ่อนะครับ ก็ไปแล้วนะครับ วันนี้ก็วันเกิดคุณพ่อด้วยนะครับ วันเกิดคุณพ่อวันที่ 1 เมษายนนะครับ วันเกิดคุณพ่อ นี่ครับ คุณพ่อก็มาช่วยดูแลพ่อใหญ่แก้วอีกแรง พ่อควาญก็จะไม่ค่อยเหนื่อยเท่าไหร่นะครับ ไปครับ เดี๋ยวไปถึงที่ผูก ไป แข่งกันนะ ใครจะวิ่งแข่งกัน โอ้โห ใครจะวิ่งแข่งกันครับ แข่งกันไหมอ่ะ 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 แน่จริงแข่งกันไหมอ่ะ ไม่ให้แข่งไม่ให้แซงครับ เดี๋ยว ตามกันมาเลยครับท่านผู้ชมครับ โอ้ มาแล้วครับท่านผู้ชม นึกว่าช้างป่า โซ่ไม่มี ขาไม่มีครับ เดินมาเหมือนช้างป่าเลยครับ อยู่ อุ้ย ช้างป่า ช้างป่าไหมนี่ เอ๊ะ ช้างป่าบ่นี่ ช้างป่าไหมนี่ ช้างป่าบ่ลูก <laughs> โอ้ ไม่สนใจด้วยครับ ช้างป่าไม่กลัวรถ ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่บนคอช้างแล้วอะ ตอนนี้เราขึ้นมาอยู่บนคอช้างแล้ว เราจะข้ามแม่น้ำไป โอ้ นาลองมานา ลองมานา โอ้ย ช้างตัวไหนมาอยู่ตรงนี้อีกแล้วอะ เดี๋ยวเราจะทำการข้ามไปฝั่งนู้นนะ ซาร่าเอ้ย จะเปียกไหมอะ ต้องดู ช้างเยอะเหลือเกิน เนี่ยครับ ต้องข้ามแม่น้ำนี้ไปครับ เพราะว่าปกติเราผูกข้ามตรงนู้นนะครับ เพราะว่ามีช้างมาอยู่ก่อนแล้วนะครับ เดี๋ยวเราต้องข้ามฝั่งนี้ไปนะครับ โอ้ย โอเคครับ เดี๋ยวแค่นี้นะครับ โอ้ พี่น้องครับ นี่ เอาช้างข้ามไปเมื่อกี้ สามบางคนโดดน้ำครับ เปียกหมดเลยครับ ดีโยนโทรศัพท์ขึ้นมาข้างบนได้ครับ อู้ นี่นะครับ ข้ามไปสองฝั่งไม่ได้ถ่ายนะครับ เพราะว่ารองเท้าก็หายครับ เท้าปักโคลนเลยครับ เหยียบในโคลนแล้วก็หาไม่เจอนะครับ ก็ เดี๋ยวตอนเย็นนะครับ เราก็จะไลฟ์สดเวลาเดิมนะครับ 18 นาฬิกา 30 นาที แม่ๆ FC ท่านไหนนะครับ อยากจะอุดหนุนน้องช้างก็เชิญเลยนะครับ ดูพ่อควานยังหอบอยู่เลยครับ ครับ ดูครับ เปียกโซกเลย รองเท้าก็หาย โอ้ เจอช้างอีกแล้วครับ นะครับ เชือกไหนเนาะนี่ โอ้ย แม่ผักบุ้ง แม่ผักบุ้งอยู่กลางถนนเลยนะครับ ไปแล้ว เดี๋ยวเจอกัน ผักบุ้ง บ๊ายบาย ก็อย่าลืมนะครับ จบคลิปนี้นะครับ กดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราช่องพลายทรัพย์มงคลสีดอโดโด้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้อย่าลืมนะครับ วันนี้ไลฟ์สดเช่นเคยนะครับ 16 นาฬิกา 18 นาฬิกา 30 นาทีนะครับ สำหรับนี้นะครับ กล่าวคำว่าสวัสดีครับ